สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผม มา พาพี่น้องมาเบิ่งงัวแล้วครับงัวงามนะครับเนาะ อยู่สารคามนะครับอำเภอนาดูน นะครับ
ยังสี
เอ้ยอำเภอยางสีสิ
ยังสีสุราษฎร์
โอ้ครับ <laughs> ขอไปครับ
เขตติดต่อนาดูน
อยู่อำเภอยางสีสุราษฎร์เนาะครับ บ้านนี้ยังคนนี้ใหญ่
บ้านป้าตอง
บ้านป่าตองนะครับเนาะ มาเบิ่งงัวงามเจวาดนะครับ เจวาดบ้านป่าตองนะครับพามาเบิ่ง อีหยังก็ไอ้ใหญ่ลูกมันไอ้ที่ว่า
เอเคเอเค
ลูกเอ็นเทนะครับเนาะแต่ว่าใบหาบ่เห็น ใบบ่มีบ่
ไหลมันเสีย
ใบมันเสียครับ แต่ว่าผมก็ พามาเบิ่งอันส่วนราคานั่น
บอกกันได้
เพิ่นว่าคันราคาได้กัน จังว่าเนาะ คันราคาอันได้กันเนาะ แต่เพิ่นว่ายังตอนนี้ยังบ่ได้ปล่อยเนาะครับเนาะยังไม่ปล่อยยังบ่ทันได้ปล่อย แต่ว่าเพิ่นว่าคันราคาถึงกันก็บ่แน่คือกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปมองไปเบิ่งใกล้ๆเนาะครับเนาะ ลูก SK เพิ่นว่าไอ้ตัวใดแม่มันใหญ่
นั่นยืนอยู่นั่นยืนอยู่แดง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 
นี่ครับนะครับตัวแดงๆครับแม่มันครับแม่เธอครับแม่เธอนี่ โอ้แม่ก็ใหญ่เนาะครับเนาะ แม่แรกๆได้มาจากบาทคนนี้ใหญ่
2,500เอ้ยเอ้ยโอ้ย25,000
25,000แรกๆครับนี่ครับตัวนี้ครับ25,000ที่มาแรกๆครับ แต่น้อยๆเนาะซื้อมาตอนนี้น้อยๆเนาะ
คือมาแต่น้อยๆเป็นสาวซ้ำน้อย
โอ้จะเป็นสาวสำน้อยอยู่ซื้อมาเลี้ยงหลายปีแล้ว
หลายปีแล้วขายลูกออกสองลูกแล้ว นี่ละลูกที่สอง
โอ้ขายสองลูกแล้ว โอ้ไอเนี่ยไอตัวนี้ลูกที่สอง
นี่ ลูกที่สองมันนี่ตัวนี้
ลูกที่สอง โอ้ถือว่างัวยังสดอยู่นะครับเนาะ โอ้พาเมืองงามโอ้แม่กันตัวใหญ่นะครับเนาะ ไอตัวขาวๆว่างเลยนี่ใหญ่บ่ขายตัวขาวนี่
โอ้เก่าบ้านขายเสียดายอยู่
ตัวขาว <laughs> เพิ่นเสียดายอยู่ครับเพิ่นว่าจะเอาไปเทศแนวกันเนาะตัวขาวก็ได้
เฮ็ดแนวเฮ็ดแนว
ตัวขาวอัน มันมีอันพอมันมีอันนั้นบ่นี่มันมี
อันนี้เป็นของอันมีใบอยู่
ตัวนี้มีใบอยู่ติ
ของอีหยังวะของกาเล็ดกาเล็ด
กะเลียดตีนี่
แม่นของกาเล็ด
โอ้ตัวใหญ่กัน
ครับ
โอ้สูง
ทับติดแล้ว3 เดือน
เท่าไหร่150 160พุ่นเนาะ
ไก่แล้วมันตื่นเด่น
จี
มันต่ำเด่น
ทรงตื่นดิตัวนี้ ทรงสีหยอกติ
ต่ำคนเดียว
ใหญ่เฮือนตัวนี้เนาะ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ใหญ่ๆครับแต่ว่าตัวนี้บ่หายบ่นี่ หายบ่
บ่ให้ดอกกันว่า
ไอ้ยัง
จะไปใกล้กันว่าถือกินอย่างติดแน่
ฮะ
มันได้ถือกิน
โอ้เขามา ไทยพี่ให้น้องเบิ่งครับ เพิ่นว่าเพิ่นให้แล้วเท่าใดก็ดันต้นไอ้นั่น
ตัวนี้น้อยมันแสนตัวนี้น้อยน้อยแม่น้อย
แม่น้อยแสนแล้ว
ไปแสนแล้ว
ไอ้แสนแล้วแต่ว่าท่านเนี่ยว่า
เจ้าของมาอยากขายเสียดายเจ้าแนว
เสียดายเบิ่งก่อนเนาะ
เจ้าลูกมันเสียดายลูก
<laughs> แต่ว่าก็ เบิ่งหางครับเบิ่งหางเนาะ งวดแดงครับงวดแดงราคาดี งวดแดงราคาดีบ้านเฮา อ๋อเบิ่งครับเบิ่งงามๆกันครับพี่น้องให้เบิ่งงามๆ โอ้มาเบิ่งลูกตัวนี้ครับเบิ่งนี่ครับตัวละเพิ่นว่าให้ตัวละแสนนะครับตัวนี้ครับ
ตัวละแสนนี่ตัวนี้
มาตัวละแสน
บิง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 มันสีบิงบิง
บิงจิ
บิงบิง
มันออกบดเบิ่งให้นี่หูมันมึงนี่
โบดโบดโบด100%
ออกบดจิ
โบดเลือดร้อย
บดเลือดร้อยตัวนี้
เอิ้นโบดเลือดร้อย
โอ้เบิ่งขาเบิ่งหนังเบิ่งหนังพี่น้องเบิ่งหนัง ใกล้ๆพี่น้อง โอ้บ่นี่ตัวนี้เนาะบ่หายบ่ดื้อตัวนี้ โอ้มึงหนังย่นๆมานี่ มึงเอาหางพี่น้อง มันมีตำหนิเนาะใหญ่เนาะ
บ่ตำหนิบ่มี
มันมีตำหนิ ขาดีขาสวยขาสวยครับพี่น้อง
หัวกำลังได้ปีหนึ่งพอดีเลยล่ะ
โอ้อายุประมาณปีหนึ่ง
ออกวันที่12 สิงหาพอดีเลย
2 สิงหา
ออกวันแม่ซ้ำออกวันดีซ้ำ
2 สิงหาครับง่วงงามครับง่วงดี โอ้แต่ว่าราคาถึงมันกับบ่แน่นะครับเนาะ <laughs> แต่ว่าก็สิสูงอยู่
ราคาสูงอยู่
คันนี้
งัวงามมีแต่พ่อค้ามาหอม
โอ้พี่น้อง คนมาเบิ่งหลายบ่ใหญ่
หลายแล้วหลายแล้ว
โอ้คนมาเบิ่งหลายแล้วแต่ว่าก็ทันได้ปล่อย
ขายเสียดายเจียวลูกมัน
ว่าสิเอาลูกมัน แต่ก็บอกไปสองอย่างอยู่ว่าถ้าราคาถึงกับบ่แน่ <laughs> โอ้นะครับ ขอมึงรอบตัวครับเนาะมึงรอบตัวกัน
บิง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 
มึงรอบตัวเธอก่อน
มันตื่นบิงบิงบ่ตื่นดอกตื่นแห้ง ตื่นแห้งตื่นแห้งบิงบิงบ่ตื่น
โอ้ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปสวยๆ
ลูกกล้อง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 สวยๆแล้วกล้องสวยๆบิงเออ มันหยอก มันหยอกมันหยอก
ตัวแม่นบ่ใหญ่นี่
ต้นแม่เบิดเลยบ่มีผู้
โอ้ตัวแม่
ออกเบิดแล้วผู้ขายเบิดแล้ว
โอ้ตัวผู้ขายออกไปแล้ว ตัวเมียนี่หายากเลยพี่น้อง โอ้ตัวเมียไงยังสีเนาะงามๆเนาะสิ หายากแค่นี้ โอ้ย้อนแสงมันเนาะ พามาเบิ่งงามๆครับมื้อนี้ครับ อยู่อำเภอยางสีสุราษฎร์เนาะครับเนาะ โอ้เบิ่ง อะไรเบิ่งขา โอ้หางนี้เบิ่งขาครับเบิ่งหยังครับ หนังกันหย่นโอ้โหยังไม่ไกลแล้วครับ
บิงบิงบิง
โอ้ให้เบิ่งครับให้เบิ่งไกลๆครับ
ดมซื่อๆดอกตัวนี้บ่
สิได้เบิ่งไกลๆ
ตัวนั้นนี่ให้เพราะว่ามีลูก
โอ้ยหูดีครับพี่น้องเอ้ย คันบ่ได้ได้นี่โอ้คักเลยครับนี่ คันบ่ได้สู่ราคาไหวเนาะครับเนาะ หูครับหูพี่น้องหู งามครับหูแดงแต่ว่าแดงบ่ค่อยเข้มไปเนาะใหญ่จังได๋ แต่ว่าก็แดงอยู่แต่ว่าบ่
สุดแล้วนี่
เข้มสุดเลยบ่นี่
เข้มสุดแล้วนี่งามสุดแล้วนี่
โอ้ครับ
หาแดงกว่านี้มันยากอยู่ดอก
ตัวเมียเนาะครับตัวเมียมันหายากพี่น้อง ปุ่นน่ะแม่มันน่ะโอ้ยแม่เธอไป <laughs> แม่มัน โอ้แม่ของเขาครับ แม่โอ้แม่ก็อยู่ดีเด้อแม่ก็นิ่งแม่ก็ฮู้แม่
แม่ก็ฮู้แต่ว่าอีนั่นอยากให้เพราะว่ามีลูก
โอ้อันนั้นมีลูกแล้วอันนี้ไม่ท้องแล้วจริงนี่
3 เดือนแล้ว
อันนี้3 เดือนแล้วผสมยังจะไว้นี่
กาเล็ดกาเล็ด
อันนี้กาเล็ดผสมกาเล็ดไปเนาะ
ผสมกาเล็ด
แต่ว่าไอ้ตัวนี้ท่านผสมไปนี่
อันนี้ก็ผสมมันซีไว้กัน06960
โอ้อันนี้ผสมซีวายในท้องไว้จากเดือนแล้วใหญ่นี่
3 เดือนคือกัน
3 เดือนแล้ว
มือเดียวกันพร้อมๆกันเลย
โอ้ผสมมือเดียวกัน โอ้
เป็นมือเดียวกันแม่กับลูกอ่ะ
เอาเบิ่งง่วงงามครับมื้อนี้ครับ โอ้สง่าครับสง่าพี่น้องถ้ายืน
นิ่งยืนนิ่งนิ่งเขากล้องยืนนิ่งนิ่งกล้อง
ยืนสง่าเลยยืนงามเลย
นิ่งเอ้ยเขากล้องนิ่งนิ่ง
ยืนงามครับพี่น้อง
นิ่งนิ่งนิ่ง
มักน้ำบ่พี่น้องมักน้ำบ่
นิ่งนิ่งนิ่ง
มักจะเพิ่นก็เบิ่งว่าเพิ่นได้ขายแล้วครับ <laughs> แต่ว่าให้พี่น้องเบิ่งงามๆนะครับ
มาเบิ่งให้เบิ่งว่างาม ไม่แน่อนาคตอาจสิขาย
อืม
แต่ตอนนี้พานขาย
ก็เว้าสองจิตสองใจอยู่เนาะครับเนาะแต่ว่าคันสู่ราคาเพิ่นก็ว่าก็บ่แน่คือกัน
อนาคตอาจสิขาย บอกบ่ถือก เอาไป เอาทายไป
ถ่ายอยู่ ถ่ายเพิ่นเบิ่งคักๆก่อน ง่วงงามเนาะครับเนาะง่วงงาม โอ้หาคอกยากดิหาตัวงามยากครับ
มันหายากอยู่เด้งัวเลือดลอย
ลูกผสม
พ่อค้าเห็นกับมักหอมเฮียงนี่
มีแต่คนมาเบิ่งตีใหญ่
เอ้ย มีแต่คนที่ให้ขายมือนี่มืออื่นก็ได้นี่
ว่าแต่สิขายมันเถอะ
แต่อ้าปากว่าสิขายมือแต่คนมาเอา
โอ้แต่ว่าวางไว้100,000แล้วให้ไว้100,000แล้ว
ให้แสนแล้วนี่
โอ้ครับตรงงามครับ
ขายเพราะหันได้เสียดายมันสิเอาลูกมันอยู่สามสี่หุ่น
เออลอง
เป็นสิขาย
โอเคครับพี่น้องเบิ่งขาเบิ่ง จิ้ม ให้พี่น้องเบิ่งคักๆก่อนมื้อนี้ <laughs> เอาสำหรับครับสำหรับมื้อนี้ก็ ผมก็คงจะฝากไปเพียงแค่นี้นะครับเนาะ ก่อนที่จากไปก็ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะในการทำคลิปในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณครับยายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ